สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่สองกุมภาพันธ์ปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือหกกับเก้า ห้ากับแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะ เก้าแปดห้า หกเก้าสาม หกห้าแปด ห้าหกเก้า จับคู่ก็หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก ห้าเก้าเก้าห้า เก้าแปดแปดเก้า นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษ เก้ากับสอง ห้ากับแปด เราจับสองกับแปดให้เด้อ เก้าอยู่ทางนี้ละ สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเก้า ห้าแปดสอง เก้าสองหก สองเก้าห้า เก้าแปดสอง เนาะ จับคู่กับเก้าสอง สองเก้า เก้าห้า ห้าเก้า แปดสอง สองแปด ห้าแปด แปดห้า อันนี้ห้ากับแปดมาเหมือนกันนะคะ ต่างกันหกกับเก้า เก้ากับสองเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเยอรมนี วันนี้ต่างกับเขาหน่อยเนาะ เจ็ดกับศูนย์ สี่กับหนึ่งเด้อ เราจับสี่กับเจ็ดให้นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้า สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสาม ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สาม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อังกฤษกับรัสเซียเด้อมาแนวทางเดียวกันวันนี้ เยอรมันต่างจากเขา ไม่รู้ว่าเยอรมันจะแจกหรือเปล่านะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ